วันนี้เราจะมาทำข้อสอบสอวนสอวนเคมีค่ายที่หนึ่งปีสองพันหกสิบสอง ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เรามาเริ่มกันที่ข้อ สิบเอ็ด กันเลย ข้อ สิบเอ็ด สารในข้อใดทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องภายใต้ความดันบรรยากาศแล้วก็ให้แก๊สไฮโดรเจน ทีนี้ ปกติแล้วโลหะเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วได้แก๊สไฮโดรเจนแต่ตัวนี้มันจะมี keyword คำว่าอุณหภูมิห้องมา การที่มันจะเกิดปฏิกิริยาภายใต้อุณหภูมิห้องแปลว่ามันต้องมี ความว่องไว ทีเนี้ย เราก็ทำการเปรียบเทียบความว่องไวของโลหะสามตัวนี้อ่ามาดูงองูแอมโมเนียเนี่ย แอมโมเนียเนี่ยเวลาทำปฏิกิริยากับน้ำ เราจะได้เป็นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ ก็คือไม่ใช่แก๊สไฮโดรเจนเนาะแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เนี่ยถ้าแตกเป็นไอออนเราก็จะได้เป็น แอมโมเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนแบบนี้ทีเนี้ยเราก็พิจารณากอไก่ขอไข่ขอควายก็คือมีโพแทสเซียม เบริเลียมแล้วก็ซิงค์ถ้าพูดถึงว่าทำยาที่อุณหภูมิห้องก็แปลว่าต้องเลือกตัวที่ว่องไวที่สุดใช่ไหมมันถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ทีนี้ตัวไหนว่องไวที่สุด โลหะที่มีความว่องไวที่สุดในตารางธาตุก็คือโลหะหมู่ หนึ่ง เอ ดังนั้นก็ตอบโพแทสเซียมแค่นี้เลยแล้วก็ตอบกอไก่โพแทสเซียมสามารถเกิดปฏิกิริยาที่อุณหภูมิห้องได้ ลองเขียนสมการหน่อยก็ได้ก็คือโลหะเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วเราก็จะได้ เบสโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กับ แก๊สไฮโดรเจนแบบนี้อ่ะดูสมการ นี่ไงก็เกิด อ่ะวงวงผิด ก็เกิดแก๊สไฮโดรเจนขึ้นนั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อ สิบสอง ให้พิจารณาการผสมสารต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่หนึ่งสารที่ผสมกันก็คือแก๊สโบรมีนกับโพแทสเซียมแล้วก็ได้เป็นโพแทสเซียมโบรไมด์ ข้อที่สองเป็นโพแทสเซียมโบรไมด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สไอโอดีนแล้วก็จะได้โพแทสเซียมไอโอไดด์กับโบรมีน ข้อที่สาม เป็นแก๊สโบรมีนกับโซเดียมคลอไรด์ได้เป็นโซเดียมโบรไมด์กับคลอไรด์ไอออนข้อนี้มันจะถามเราเกี่ยวกับ ความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาก็คือความว่องไวตัวไหนว่องไวกว่าเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ไปเกิดปฏิกิริยา แทนที่ได้ทีนี้ เรามองลึกลงไปก็ได้ก็คือ อย่างข้อสองกับข้อสามตัวเนี้ย เค บี อาร์ เนี่ยมันมาจาก K บวก บวก บี อาร์ ลบเนาะก็คือเวลาแตกตัวเป็นไอออนก็จะได้โพแทสเซียมไอออนกับโบรไมด์ไอออนแล้วทำปฏิกิริยากับ ไอโอดีนทีเนี้ยถ้าจะกลายเป็น เค ไอ เค ไอ แปลว่าอะไรก็จะเป็น K บวกกับ I ลบ K บวกกับ I ลบแปลว่าไอโอดีนเนี่ยต้องมีความสามารถที่จะไป แย่งอิเล็กตรอนจากโบรมีนมาได้ดังนั้นไอโอดีนเนี่ยจะต้องมีความว่องไวกว่าโบรมีนก็คือ มีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนมากกว่านั่นแหละทีนี้ความว่องไวของโลหะหมู่เจ็ดเนี่ย มันจะ ลดลงจากบนลงล่างอ่าหมู่เจ็ดนะหมู่ เจ็ด เอ ความว่องไวจะลดลง ลดลดลงลงลดลง จากบนลงล่างอ่ะจากบนลงล่างก็แปลว่าข้างบนเนี่ยว่องไวกว่า ทีนี้หมู่เจ็ดมันเรียงยังไง มันก็คือเป็น F ฟลูออรีนใช่ไหม Cl คลอรีน Br โบรมีนแล้วก็ไอโอดีน ดังนั้นไอโอดีนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าโบรมีนแปลว่าไอโอดีนมันมีความว่องไวน้อยกว่า ข้อสองเนี่ยไอโอดีนเลยไม่สามารถที่จะไปแทนที่โบรมีนได้ก็คือไม่มีความสามารถไปดึงอิเล็กตรอนเข้ามาได้ ปฏิกิริยาเนี้ยก็จะไม่เกิดอ่ะไม่เกิด ทีนี้มาดูข้อสาม ข้อสามเนี่ย โบรมีนกับคลอรีน ตอนนี้คลอรีนเป็นคลอรีนลบอยู่นะ บวก โบรมีน บวกแก๊สโบรมีน เราสามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาลบได้หรือเปล่า โบรมีนก็อยู่ใต้คลอรีน แปลว่าว่องไวน้อยกว่า ดังนั้นปฏิกิริยานี้ก็ไม่เกิดเหมือนกัน หนึ่งกับสองไม่เกิด ดังนั้น ถ้าจะเกิดได้ก็เกิดหนึ่งเท่านั้น ก็ตอบงองู ก็เลยตอบเกิดหนึ่งเท่านั้น ก็คือโบรมีนทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียม แล้วก็จะได้เป็นโพแทสเซียมโบรไมด์ ก็คือโลหะจะให้อิเล็กตรอนไปที่โบรมีน โบรมีนก็รับอิเล็กตรอนมาแล้วก็เกิด พันธะไอออนิกต่อกันนั่นเอง มาต่อที่ข้อ สิบสาม พิจารณาข้อความเกี่ยวกับไฮโดรเจนต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เมื่อเป็นธาตุอิสระเนี่ยจะอยู่ในรูปโมเลกุลอะตอมคู่โดยมีพันธะเดี่ยว ข้อสอง สัมภคภาพอิเล็กตรอนมีค่าสูง เมื่ออะตอมรับอิเล็กตรอนเนี่ยจะคายพลังงานมาก ข้อสาม เมื่อเกิดสารประกอบโซเดียมเนี่ยไฮโดรเจนจะมีออกซิเดชันลบหนึ่ง ข้อสี่ เมื่อเกิดสารประกอบกับอโลหะไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง ข้อใดแสดงว่าธาตุไฮโดรเจนมีสมบัติคล้ายธาตุหมู่สิบเจ็ด หมู่สิบเจ็ดก็คือหมู่ เจ็ด เอ อันนี้หมู่สิบเจ็ดเท่ากับธาตุฮาโลเจน อ่า ธาตุฮาโลเจนก็คือพวกฟลูออรีน โบรมีน ไอโอดีน ทีนี้ เรามาพิจารณาข้อไหนที่มันคล้ายหมู่เจ็ด ข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าธาตุอิสระจะอยู่ในรูปโมเลกุลอะตอมคู่โดยมีพันธะเดี่ยว ข้อนี้ก็คือถูก เพราะว่าไฮโดรเจนจะอยู่ในรูปโมเลกุลอะตอมคู่ ส่วนหมู่เจ็ดก็เป็น เอฟ สอง บี อาร์ สอง ไอ สอง อันนี้ก็เหมือนกัน โดยทำพันธะเดี่ยว ทีนี้ข้อสอง สัมภคภาพอิเล็กตรอนมีค่าสูงเมื่ออะตอมรับอิเล็กตรอนจะคายพลังงานมาก การที่สัมภคภาพอิเล็กตรอนมีค่าสูง พอมันคายพลังงานออกไปมากใช่ไหม แปลว่าตอนที่มันเป็นไอออนเนี่ยมันเสถียร มันถึงชอบที่จะ เสียอิเล็กตรอน เอ้ยไม่ใช่ มันถึงชอบที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามา พอรับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วมันคายพลังงานออกไปเยอะ ทีนี้เรามาดู ตัวคลอรีน อ่ะ ตัวโบรมีนแบบนี้เราเจอไอออนบ่อย เราไม่ค่อยเจอไฮไดรด์ ในสภาพที่เป็นไอออน ถูกไหม ไฮไดรด์ไอออนเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วและกลายเป็นสารประกอบ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เสถียรพอที่จะอยู่ในรูปไอออน แปลว่ามันมี อี เอ ต่ำ มันไม่ได้มี อี เอ สูง ถูกป่ะ ถ้ามันมี อี เอ สูงก็คือมันพร้อมที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วคายพลังงานออกไป แล้วเกิดสปีชีส์ที่เสถียรกว่า อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสาม เมื่อเกิดสารประกอบ อ้าว โอเค สรุปข้อสองก็คือผิดนะ สัมภคภาพอิเล็กตรอนมันมีค่าต่ำไม่ได้มีค่าสูง ทีนี้ข้อสาม เมื่อเกิดสารประกอบโซเดียม ไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่ง อ่ะ อันนี้ถูก ก็คือพอทำปฏิกิริยา อ่าพอเกิดสารประกอบกับโซเดียมก็จะเป็นโซเดียมไฮไดรด์โซเดียมก็จะเป็นบวกหนึ่งไฮโดรเจนก็จะเป็นลบหนึ่ง ข้อสี่เมื่อเกิดสารประกอบกับอโลหะไฮโดรเจนมีออกซิเดชันเป็น บวกหนึ่ง ข้อนี้เวลาเกิดสารประกอบกับอโลหะใช่ไหมไฮโดรเจนสามารถเป็นบวกหนึ่งได้แต่ว่า พวกหมู่เจ็ดน่ะสามารถเป็น ได้มากกว่านั้นเวลาเกิดอโลหะหมายถึงมันไม่ได้มีเลขออกซิเดชันค่าเดียวเวลาเกิดสารประกอบกับอโลหะอ่ะ มันสามารถที่จะสมมุติเกิดกับออกซิเจนเนาะเกิดกับออกซิเจน ซี แอล โอ ซี แอล สอง โอ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเป็นลบสองอันนี้เป็นบวกหนึ่งก็จริงแต่ว่าถ้ามันไปเกิดกับตัวอื่นอย่างเป็น อย่างเช่นเกิดสารประกอบเป็นคาร์บอน เตตราคลอไรด์อ่ะอย่างเงี้ย คาร์บอนจะเป็นบวกสี่คลอรีนก็จะเป็นลบหนึ่งเห็นไหมดังนั้นคือมันไม่ตายตัวว่ามันจะต้องเป็นบวกหนึ่งเกิดกับ O เนี่ยมันเป็นบวกหนึ่งได้แต่เกิดกับตัวอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นลบหนึ่งหรืออย่างอื่นได้อีก ขึ้นอยู่กับสารประกอบดังนั้นข้อนี้ไม่ตายตัวจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าไฮโดรเจนมีออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งแน่นอนเสมอคุณสมบัติเนี้ยมันจะไปคล้ายคลึงกับคุณสมบัติของ ธาตุ หมู่ หนึ่ง เอ มากกว่า ดังนั้นเราก็จะตัดข้อสี่ไปเป็นข้อสี่ผิด ข้อสี่ผิดข้อสองผิดข้อสี่ผิดก็ตัดอ่ะที่มีข้อสี่ตัดแค่ที่มีข้อสี่ก็ได้หมดแล้วออกหมดแล้วดังนั้นเราตอบคอควายก็คือ ถูกเฉพาะข้อหนึ่งและข้อสามก็คือ เป็นธาตุอิสระจะอยู่ในรูปโมเลกุลอะตอมคู่โดยมีพันธะเดี่ยวเหมือนกันแล้วก็เมื่อเกิดสารประกอบโซเดียมไฮโดรเจนเนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันลบหนึ่งนั่นเองมาต่อกันที่ข้อสิบสี่ธาตุ X มีเลขอะตอมไม่เกินสามสิบหกสารประกอบออกไซด์ที่พบบ่อยเนี่ยมีสูตร เอ็กซ์ โอ แล้วก็ เอ็กซ์ ทู โอ เมื่อออกไซด์ เอ็กซ์ โอ ละลายในกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยจะได้สารละลายสีฟ้าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ X เมื่อเป็นธาตุอิสระและเมื่ออยู่ในสารประกอบ เอ็กซ์ โอ เนี่ยทำให้ X มีอิเล็กตรอนเดี่ยวจำนวนเท่าใดตามลำดับการที่ได้สารละลายสีฟ้าเนี่ยแปลว่าธาตุที่ได้น่าจะเป็นโลหะ transition เพราะว่าหลังจากที่ เอ็กซ์ โอ เนี่ยไปละลายในกรดใช่ไหม ไปละลายในกรดเราก็จะได้ เอ็กซ์ ซี แอล สอง บวก เอช ทู โอ ถูกปะทีเนี้ยตัวเนี้ยก็จะเป็น X สองบวกกับ สอง ซี แอล ลบดังนั้นแปลว่าไอออน X สองบวกเนี่ยอ่ะ X สองบวกเนี่ยทำให้เกิดสีฟ้าซึ่งโลหะ transition ที่ทำให้เกิดสีฟ้ามันคือ copper สองบวกดังนั้นเราแปลได้เลยว่า X เนี้ยน่าจะเป็น copper ทีเนี้ย copper มันมีเลขอะตอมคือยี่สิบเก้าก็ไม่เกินสามสิบหกถูกไหมเราก็มาจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง แล้วก็เป็น สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง ตัวนี้เป็น สิบ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ แล้วก็เป็น สาม ดี ควรจะเป็น เท่าไหร่เอ่ย สาม ดี เก้า แต่ว่ามันจะต้องจัดแบบ fill ก็จะเป็น สาม ดี หนึ่ง สาม ดี หนึ่ง ดังนั้นก็เลยสามารถที่จะพบ copper หนึ่งบวกได้ เพราะว่าเราจะเสียอะไร เสียอิเล็กตรอนจาก ซี เอส หนึ่ง ไปหนึ่งตัวก่อน ทีนี้ ก็พอจัดเรียงได้แล้วใช่ไหม เขาถามว่าโอเค เมื่อเป็นธาตุอิสระ เมื่อเป็นธาตุอิสระก็คือจะมีอิเล็กตรอนไม่เต็มที่ ซี เอส ดังนั้นก็จะมีอิเล็กตรอนเดี่ยวหนึ่งตัวตอนเป็นอิสระนะ ตอนอิสระทีนี้พอเป็นสารประกอบ เอ็กซ์ โอ พอเป็นสารประกอบ เอ็กซ์ โอ ก็คือเป็น X สองบวก เป็น X สองบวกแปลว่าเสียสองอิเล็กตรอน ก็จะหลุดจาก ซี เอส ไปหนึ่งตัวก่อน เวลาหลุดเนี่ยหลุดที่อิเล็กตรอนที่ ซี เอส ก่อน พอหลุด ซี เอส ไปหนึ่งตัวก็จะเหลือ ซี เอส ศูนย์ แล้วก็เป็น สาม ดี เก้า สาม ดี เก้า เนี่ย d orbital มีทั้งหมด ห้า orbital ถ้าเรียงให้ได้เก้าตัวก็จะจัดครบห้าก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็แปลว่าเหลืออิเล็กตรอนเดี่ยวอีก หนึ่งตัวเหมือนกัน ก็แปลว่าตอบหนึ่ง หนึ่ง ก็ตอบข้อขอไข่เป็นหนึ่ง หนึ่งนั่นเอง มาต่อกันที่ข้อ สิบห้า ข้อใดผิดเกี่ยวกับสารประกอบ เพนตาแอมมีนโบรโม โคบอลต์ทรีซัลเฟต ทีนี้เขาบอกเป็นสารมีสี ตัวนี้มันเป็น เรามีโลหะเชิงซ้อนใช่ไหม โลหะเชิงซ้อน ดังนั้นก็ สมควรจะเป็นสารมีสี อันนี้ถูก ทีนี้โคบอลต์มีเลขออกซิเดชันบวกสาม ตัวนี้มันเป็น โลหะ transition ที่อยู่ในรูปของไอออนเชิงซ้อนบวก เพราะว่าตัวนี้เป็นสารประกอบไอออนิกระหว่างไอออนเชิงซ้อนบวก อ่ะ ตัวนี้ เพนตาแอมมีนโบรโมโคบอลต์ทรี ตัวนี้ก็จะเป็นเนื่องจากตัวห้อยเห็นปะ ตัวห้อยไม่มีห้อยทั้งคู่แปลว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นสองลบ รวมกับอ่าสองบวกกับซัลเฟตที่เป็นสองลบแบบนี้ใช่ไหม มารวมกันเราถึงจะได้เป็นสารประกอบไอออนิกนั้น โดยที่ตัวนี้เป็นไอออนเชิงซ้อนบวก ทีนี้ไอออนเชิงซ้อนบวกเราก็มาดูเลขออกซิเดชันของโคบอลต์กัน แอมโมเนียเนี่ย ลิแกนแอมโมเนียเนี่ยมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ ห้าตัวก็ทั้งหมดก็เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นลบหนึ่ง จะให้ออกซิเดชันรวมเป็น สองบวก ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น สาม ถูกไหม ต้องเป็นสามบวก ดังนั้นเลขออกซิเดชันเป็นบวกสาม อันนี้ถูก ไอออนเชิงซ้อนมีประจุบวกสอง ก็คือถูกแล้ว ไอออนเชิงซ้อนประจุบวกสอง เพราะว่าพิจารณาจากตอนไปทำปฏิกิริยากับซัลเฟต มันเลขห้อยมันหายไปหมดเลย ก็แปลว่าประจุมันต้องเท่ากัน ตัวนี้ก็ถูกอีก ทีนี้ข้องอ โคบอลต์เนี่ยเกิดพันธะไอออนิกกับ N และก็ บี อาร์ ทีนี้ในการเกิดสารเชิงซ้อน สารเชิงซ้อนคืออะไร สารเชิงซ้อนหรือบางทีเรียกว่าสารประกอบ coordination เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นพันธะไอออนิก ก็คือตัวนี้มันจะเกิดพันธะ coordination Covalent coordinate covalent ก็คือ covalent ปกติเนี่ยมันเป็น electron sharing ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน แต่ coordinate covalent เนี่ยมันจะเป็นการที่มันมีอะตอมกลางตัวหนึ่งกับ ligand ligand เนี่ยจะทำหน้าที่ให้คู่อิเล็กตรอนไปให้กับโลหะอะตอมกลาง โดยปกติแล้วเนี่ยโลหะอะตอมกลางก็คือโลหะ transition นั่นเอง ดังนั้นในที่เนี้ยโคบอลต์ก็ทำหน้าที่เป็นโลหะอะตอมกลาง โลหะอะตอมกลางทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนจาก ligand ligand มีอะไร ligand มี สอง อัน มีแอมโมเนียกับโบรไมด์ไอออนสองตัวนี้เป็น ligand สองตัวนี้ก็จะให้คู่อิเล็กตรอนมาที่โคบอลต์ ดังนั้นมันไม่ใช่พันธะไอออนิก แต่มันเป็นพันธะ coordinate covalent ดังนั้นงองูก็เลยผิดเราก็จะตอบงองูนั่นเอง